สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์ 25 เมษายน 2025 นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์อัฐมวารปัสกา เป็นบทอ่านจากคำสอนกรุงเยรูซาเล็ม เช่นเดียวกับเมื่อวาน แต่วันนี้ในหัวข้อบอกการเจิมด้วยพระจิตเจ้า เมื่อรับศีลล้างบาปในพระคริสต์เจ้า และสวมใส่พระคริสต์เจ้าแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นบุตรของพระเจ้า เมื่อเราเป็นบุตรบุญธรรมของพระเจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็โปรดให้เราเหมือนพระคริสต์เจ้าในพระสิริรุ่งโรจน์ เมื่อเราเจริญชีวิตร่วมกับพระคริสต์เจ้า ผู้ได้รับเจิมของพระเจ้า เราเองก็ได้รับชื่อว่าผู้ได้รับเจิมเช่นกัน เมื่อพระองค์ตรัสว่าอย่าแตะต้องผู้ได้รับเจิมของเรา พระองค์ก็ตรัสถึงเราเอง เรากลับเป็นผู้ได้รับเจิมเมื่อเรารับเครื่องหมายของพระจิตเจ้า แน่นอน ทุกสิ่งสำเร็จไปในตัวเราโดยทางรูปแบบ เพราะเราเองเป็นรูปแบบของพระคริสต์เจ้า เมื่อพระคริสต์เจ้าทรงรับพิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดน ทรงบันดาลให้น้ำในแม่น้ำทรงกลิ่นหอมหวนด้วยสภาวะพระเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นจากน้ำ พระจิตเจ้าได้เสด็จลงมาเหนือพระองค์ พระเจ้าสถิตอยู่เหนือพระเจ้า สำหรับเราทุกคนก็เป็นเช่นเดียวกัน เมื่อเราออกจากน้ำศักดิ์สิทธิ์ของศีลล้างบาป เราก็รับเจิมด้วยน้ำมันคริสต์มาสซึ่งหมายถึงพระจิตเจ้า ซึ่งพระจิตเจ้านี้เองได้เจิมพระคริสต์เจ้า และประกาศกอิสยาห์ได้ทำนายถึงพระจิตเจ้าในนามของพระเจ้าว่าดังนี้ พระจิตของพระเจ้าสถิตอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงเจิมข้าพเจ้า พระองค์ทรงให้ข้าพเจ้ามาประกาศข่าวดีแก่คนยากจน การเจิมพระคริสต์เจ้านั้นไม่ได้สำเร็จด้วยมือมนุษย์หรือน้ำมันธรรมดา ตรงกันข้าม เมื่อพระบิดาได้ทรงกำหนดให้พระองค์เป็นพระผู้ไถ่โลกแล้ว พระบิดาได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระจิตเจ้า ถ้อยคำของเปโตรเป็นสักขีพยานถึงข้อนี้ พระเยซูแห่งนาซาเรตซึ่งพระเป็นเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระจิต กษัตริย์ดาวิดได้กล่าวว่า พระเจ้าข้าบัลลังก์ของพระองค์จะดำรงอยู่เป็นนิจ พระแสงของพระองค์เป็นพระแสงแห่งความยุติธรรม พระองค์ทรงรักความชอบธรรมและทรงเกลียดความอธรรม ฉะนั้นพระเป็นเจ้าพระเจ้าของท่านได้ทรงเจิมท่านด้วยน้ำมันแห่งความเบิกบานยินดีเหนือเพื่อนพี่น้องของท่าน น้ำมันแห่งความเบิกบานยินดี ซึ่งพระคริสต์เจ้าได้ทรงเจิมนั้นเป็นน้ำมันฝ่ายจิต เป็นพระจิตเจ้าเองที่ได้รับพระนามว่าน้ำมันแห่งความเบิกบานยินดี เพราะพระองค์ทรงเป็นต้นกำเนิดแห่งความเบิกบานฝ่ายจิต เราทุกคนได้รับการเจิมน้ำมันด้วยการเจิมนี้เราได้เข้าในมิตรภาพกับพระคริสต์เจ้าและได้ร่วมส่วนแบ่งในชีวิตของพระองค์ ระวังอย่าคิดว่าน้ำมันศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นน้ำมันธรรมดา เมื่อวิงวอนพระจิตเจ้าแล้ว ก็ไม่ใช่น้ำมันธรรมดาต่อไปแล้วแต่เป็นของประทานพระคริสต์เจ้าและโดยสถิตอยู่ของพระเจ้าน้ำมันจึงเป็นอุปกรณ์ให้เรารับพระจิตเจ้าเมื่อเราเห็นการเจิมน้ำมันบนหน้าผากประสาทและร่างกายของเราเป็นเครื่องหมายว่าวิญญาณของเราก็ศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยพระจิตเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์และผู้ประทานชีวิตครับพี่น้องคำสอนนี้ก็ได้สอนเราชัดเจนว่าเมื่อเรารับศีลล้างบาปและเรารับศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้นโดยเฉพาะศีลกำลังด้วยเอาศีลล้างบาปก็มีการเจิมด้วยเมื่อเรารับเจิมน้ำมันแล้วเนี่ยและน้ำมันนั้นไม่ใช่น้ำมันธรรมดาแต่ว่าเป็นพระจิตเจ้าที่ประทานพระพรและก็เสด็จลงมาอย่างผู้รับเจิมเพราะนั้นการเจิมเนี่ยจึงมีความสำคัญมีความหมายเราจะเห็นในพิธีศีลบวชต่างๆเนี่ยจะเป็นศีลกำลังศีลล้างบาปก็มีการเจิมศีลกำลังก็มีใช่ไหมแล้วก็ศีลบวชก็มีการเจิมอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเชิญพระจิตเจ้าเสด็จมาประทับอยู่กับคนนั้น แล้วก็ขอให้พระจิตเจ้านั้นทรงดูแลรักษาเอาใจใส่และพระองค์ก็จะปกปักรักษาเติมพละกำลังพระคุณของพระจิตเจ้าก็จะมาถึงผู้นั้นและผู้ที่รับเจิมเป็นคนแรกนั้นก็คือพระคริสต์เจ้าคือพระเยซูเจ้าที่ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ก็รับเจิมได้รับพระจิตเจ้าทางศีลล้างบาปทางน้ำที่ขึ้นมาจากแม่น้ำจอร์แดนนั้นทางพิธีล้าง ก็เราก็เห็นนะมีพระจิตเจ้าเสด็จมาเป็นนกพิราบอะไรต่างๆเหล่านั้น ในสมัยนี้เรา เวลาที่ปวดศีลกำลังเราจึงพูดถึงโดยเฉพาะศีลกำลังเนี่ยพูดถึงพระคุณของพระจิตเจ้าที่จะประทับยังผู้รับพระคุณ7ประการที่ยังประทับกับผู้รับให้ผู้นั้นเข้มแข็งมั่นคงเราจึงนิยมให้ผู้รับศีลกำลังเนี่ยมีความรู้เติบโตสักหน่อยหนึ่งให้รู้จักสักหน่อยว่าพระจิตเจ้าคือใครและเมื่อรับเจิมแล้วเขาจะต้องประพฤติตนอย่างไรต้องเลียนแบบพระเยซูเจ้าอย่างไรต้องมีกำลังในการประพฤติดีประพฤติชอบดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราได้เมื่อมีความเชื่อในพระเจ้าก็ขอให้ความเชื่อของเรานั้นเติบแข็งเติบใหญ่และก็เติบโตขึ้นแข็งแรงขึ้นที่จะ กล้าที่จะออกไปกระทำความดีกล้าที่จะไปอยู่กับเพื่อนพี่น้องของเราเหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงอยู่พร้อมที่จะรักดูแลช่วยเหลือและเอาใจใส่ทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ยากลำบากในสังคมนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นพระองค์โปรดให้เราตื่นขึ้นมาและมีกำลัง ทั้งกายและใจขอให้เราเข้มแข็งมั่นคง และมีความเชื่อเสมอในความรักในพระเมตตาของพระองค์ ขอพระบิดาเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด